ดังนั้นสองวิธีนี้นะครับถ้าเกิดจะให้ลงบันทึกบัญชีตอนสอบมันก็จะเข้าสู่เรื่องของการสอบแล้วผมก็จะมีตัวอย่างราคาทุนเมื่อกี้นี้กับราคายุติธรรมนะครับมีสองแบบอ่ะมาเริ่มต้นที่ราคาทุนกันก่อนนะครับ ราคาทุนก็คือไม่ต้องปรับมูลค่ามันนั่นแหละทุกอย่างก็บันทึกเข้าเป็นสินทรัพย์เลยเช่นนะครับเริ่มโจทย์เลยกิจการซื้อลูกไก่มา ห้าแสน ตัวตัวละบาทเมื่อลูกไก่อายุได้สี่สิบห้าวันก็จะเชือดแล้วดังนั้นก็คือต้นทุนของเราเนี่ยคือ ห้าแสน บาทแล้ว ห้าแสน ตัวก็คือตัวละบาทต่อไปนะครับเมื่อกิจการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับมันนะเกี่ยวกับสัตว์พวกนี้นะครับก็มีค่าใช้จ่าย วันละ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าจะต้องเลี้ยงสี่สิบห้าวันนะครับเนี่ยเขาบอกจะต้องเลี้ยงสี่สิบห้าวัน
ก็หนึ่งพันหนึ่งพันคูณสี่สิบห้า
อ่าคำถามคือค่าใช้จ่ายที่บอกว่า หนึ่งพัน คูณสี่สิบห้าเนี่ยคือ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยจะต้องถือเป็นอะไรก็ต้องถือเป็นแคปเป็นต้นทุนก็คือเป็นมูลค่าของลูกไก่นั่นแหละครับ
ต้นทุน สี่หมื่นห้า
อ่าตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน
อ่ะอันนี้ก็คือห้าแสนอันนี้สี่หมื่นห้าตอนนี้สะสมของต้นทุนไก่เท่ากับห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทแล้วนะ
อันนี้ห้าแสน อันนี้สี่หมื่นห้าพันอ่ะ
อ่ะบวก
ตัวนี้แล้วอืม
ค่ะ
ต่อไปก็คือระหว่างเลี้ยงไก่อ่ะระหว่างเลี้ยงไก่มีต้นทุนค่าอาหารค่ายาอีกสี่แสน
สี่แสน
อืม ก็คือต้นทุนของมัน อีก
เก้าแสนสี่หมื่นห้า
อืม
ทั้งหมดค่ะ
โอเคงั้นไปดูในการบันทึกบัญชีนะครับ